พอแล้ว
ถ่ายวีดีโอเต่าให้เล่นดีกว่า
หายนะ
นี่ไง
เออ เออ
อย่านั่งสูงไปดี
นะ
นั่งสามตัวเลย
สาม โอ้ยใช่ใช่นี่มันชั้นเดียว
ชั้นเดียว
ชั้นเดียวเรากี่กี่ชั้นเลยชั้นบน
ไอ้สามชั้น
มันมีแค่นี้เนี่ย
หยอกเล่นหยอกเล่น
นะ นะ
หยอกเล่นหยอกเล่น
อย่างนี้นะ นี่เดี๋ยวมันจะไม่ได้นี่เดี๋ยวพัทยาเนี่ยไอ้ไอ้แอ๊กอะ นักร้องอะ เมื่อก่อนนี้ผมมี หน้าตะละกลางนะ ผมข้ามฟากเลย ข้ามประตู บาทเดียว รถฝากไว้นี่ แล้วก็ไป ไปดูพวกไอ้แอ๊กไอ้แอ๊กนักร้องอะ ผมยังข้ามฟากไป ข้ามประตูใน ป่าป๋า
ตอนนี้ต่อเล่าประวัติความหลังอยู่นะครับ
ป่าเนี้ย นะ
เล่าประวัติความหลังไปดูไอ้คาราบาว
ใช่สมัยนั้นอะไอ้แอ๊กกำลังดังอะ
อืม
ข้ามฟากนู่นโอ้ไม่มีไม่มีปัญหาแล้วทีดูก็ไปถอดแล้วมาฝั่งนี้ นี่นี่เพลงเพลงแอ๊กนะ นี่เพลงแอ๊กนะ นี่ ขอบคุณครับ เพลงนี้โอ้ย นี่แอ๊กมันจะมาเรามาร้องเพลงเมื่อไหร่ วันที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันรู้แต่ว่างานวัด
กับงานวัดนี่แน่มันแอ๊ก
พฤศจิกา
นี่มันได้เมเมษา
ไอ้นี่มันกรกฎา
กรกฎา
อืมนี่เมษาแกอะไรของแกนั่นเนี่ย
ฮะ
หลงอะไรเงี้ย
ไม่รู้
ไม่ยอมรับ
ไอ้ไอ้คำว่าลืมลืมไม่ไม่ว่า
ไม่ยอมรับซะแล้ว
ไปรับไปแล
หันไปคุยทางนู้นดีกว่าครับ นั่งเก้าอี้เสียวหักเหลือเกิน
ใช่ พอเนี่ย
มาเด้ มาเด้
เออเดี๋ยว
หันมาเด้ อ่ะ
นี่ ตา หมดแล้ว
ฮันนี่มีกงด้วย
ฮะ
มีกงด้วย
มีแต่หาก
<laughs>
นี่ตรงนี้ดีนะ
อืม
ไอ้กุ้งไปไหน
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
สึกแล้ว
ตึกแล้ว
ไม่ไม่ค่อยดี
นะ
ร่างกายไม่ค่อยดี
อืมแต่มันไม่กำมาตัดกงอ่ะ
ต้องเรียกทิศ
มันต้องอาทิตย์
ทิศต้องเรียกทิศ
ไอ้อาทิตย์ไง
เออแกสึกแล้ว
คือแล้ว
แกไม่ใช่พระแล้ว
ไม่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 ไปจ้ะ นี่ผมมาในใจผมเนี่ย มามาถามถึงหลวงตา ว่ากฎหมายก็ยังไงแบบไหน
กฎหมายอะไร
นี่ที่ท่านตึกเนี่ยท่านท่านกงตึกเนี่ย
เขาป่วย
กับป่วยไงถึงไม่ตึกอ่ะ หากเขาไม่ตึก อ่อนเหม็นอ่องป่องป่องเนี่ย อยู่ไม่ได้หลวงตา
อืม เรียกผมตะแก่หน้าผมยังหนุ่มอยู่เลย
ถึงตาที่
โอ้อายุเพิ่งสี่สิบสองเอง
นะ
อายุเพิ่งสี่สิบสองเอง
เอ๊ะเนี่ยผมเกิดตั้งแต่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ในหลวงอะ วันพ่อ ยังไม่ได้ถึง หลวงตา
จ้า
แล้วขึ้นมานี่ที่ศาลนั่นนะมาทำอะ มันต้องตรงนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวดู โอ้ยบ้านวัดวัดนู้นนะ
ตอนนี้เจ้าอ๋อยกำลังพ่นบุหรี่อยู่นะฮะ นั่งนั่งท่าหล่อด้วย
ไม่ถึงขนาดนี้เลย
<laughs>
ไม่ถึงนึงตาไม่ถึงขนาดนี้ละ
แล้วหาอะไรกินข้าวยังเนี่ย
นะ
หาอะไรกินข้าวยัง
มีแล้ว มีแล้ว
ปลาตะเพียนทอดกรอบ
จ้า
ไม่ยอมถวายพระบ้างเลย
ถวายไง
ตื่นเช้ามาหัดมาตักบาตรบ้างดิ
เนี่ยหลังบ้านผมอะมันกับผมก็กิเลน้องสาว ตักบาตรทุกวันทุกวันพระเนี่ยเนี่ยเนี่ย ทางออกอะแกเห็นไหม ไอ้น้องมันก็น้องสาวผมอะกิเล มันก็ทำบุญ ทันบอสไงบงทันบงนะ บิณฑบาต
แต่ช้าง
โอ้ตาช้าง
อืม ที่ชอบด่า
ไอ้ช้าง นะ
ที่ชอบด่าแกบ่อยๆอ่ะ
ใครไอ้ช้างอ่ะ
เออ
ผมไม่ไปถือตัวนะ
อืม
ผมไม่เคยนึกคิดอะไรไง พระต้องพระ
อืม
ไอ้ช้าง ไอ้ช้างรุ่นเดียวกับผมนะช้างอ่ะ
อืม
ปีบอกอ่ะ เขาไม่ได้บายไงช้าง
เป็นมะเร็งลำคอ
เออมันเล็กเต็มพอโอ้โหไม่ว่ากันนะ กรรม อย่างนี้เขาเรียกว่ากรรมนะ
อืม
ไม่ถึงเวรนะ นี่เขาเรียกกรรม
ถ้าเวรต้องเข้าวะเด
นะ
ถ้าเวรก็ต้องเข้าเวรนะเด
เฮ้ยจ้ะ กรรมเขาเรียกว่ากรรม
อืม
รุ่นเดียวกับผมท่าช้างอ่ะ
อืม